กับผมนี่ละเข้าไป
เสียง เสียงว่าหันแหม่
คุณ
ไหน
พูด
เสียงเอ่ยเดละลา
โอ้ย
เพราะว่าขัดผู้ยิ่งเสียงใหญ่อีหยังมันก็ใหญ่
ปากแม่นี่หลี
ว่าจังสั้นดี
แมนมิ่งขวัญเสียงใหญ่บ่ลา
น้อยหนึ่งค่ะ
มีตังเสียงใหญ่บ่ลูก
สิบ่ทบกาบังบกนี่บ่ ไปบัดนี้
สมมา
อีหยัง
พอขอผ่านนะเถอะ มึงอะนะ
เป็นหยัง
ไงตนาดอกกูว่า
แม่นอยู่เป็นหยัง ยายตนาก็ว่าเราพ่อ
นาขี้ตัว
อันนั้นติดปีอยู่
เจ้าเคยพ่อหรอบ่
เอา
สุขสำราญเรื่องลาลูกหลานขอขมา เวลาลองประกาศเสือ หมอลำซาที่คนลือ ถือตำนานมาเอิ้นอ้างผมขอน้องมัสการ หมอลำที่ละหมู่บ้าน ที่เคยผ่านการสังคม เป็นอุดมยุติธรรมได้ทำเพียรบ่ไหลลาง หวังสิปรุงแปลงสร้างประเพณีรุ่นเก่า อนุรักษ์อีเข้าเอาไว้อย่างเอาลือ มโนใน ยังปราบเดิม บ่ลืมบอนพระคำสอนขอนำพร10 ประการมาแผ่คุ้มท่านคุ้มกลาง มีสุขังพลัง กาคือดังแสงนภา ส่องบนฟ้าหากสวยเด่น ศิลปะให้เฮาเห็น สืบทอดมาตั้งแต่ ต้น ให้ถือมาอันแม่นและอย่าลืม แฟนฟัง เด้อ